แหน่งไปเมื่อคืนนี้ เริ่มต้นทางด้านนี้ครับวานเนซ่า
สวัสดีค่ะวานเนสซ่าเวงนะคะ รองอันดับห้า Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสาม นะคะ ก็พูดตรงๆว่าดีใจมากนะคะ ตื่นเต้นมาก เพราะว่าตัวเองก็มาไกลมากจากคนที่ไม่มีคนรู้จักเลยแฟนคลับน้อยนะคะ แล้วก็ดีใจมากๆที่ได้มาร่วมองค์กร Miss Grand Thailand นะคะ ก็ภูมิใจตัวเองมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะเอลซ่ากชกรนะคะ ก็บอกตรงๆว่าตื่นเต้นมาก ต้องขอบคุณตัวเองที่วันนั้นยังมีสติครบอยู่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึงแม้ว่ามันจะขาดขาดเรียนเรียนไปมาก แต่ว่าหนูก็ทำเต็มที่ แต่ว่าแต่ว่าหนูก็ทำเต็มที่ค่ะ แล้วก็ขอบคุณป๊าป๊าณวัฒน์มาก ๆ ที่แบบว่าทำให้หนูได้แบบได้มายืนอยู่ตรงนี้กับเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณจริงๆ
ขอบคุณเอลซ่าครับ มีนาครับ
ก็เป็นหนึ่งเดือนที่รู้สึกว่ามันคงนานมากตอนที่เข้าไปวันแรก แต่พอตอนนี้มันถึงวันสุดท้ายมันจบลงแล้วจริงๆ หนูรู้สึกว่าเอ้ยจริงๆแล้วมันก็ไวเหมือนกัน จริงๆมันเป็นหนึ่งเดือนที่แบบหนูเจออะไรเยอะมาก ได้ประสบการณ์ได้เพื่อน ได้บทเรียน ได้หลายอย่าง มีทั้งทุกข์แล้วก็มีทั้งสุขได้เจอเพื่อนใหม่ค่ะ แล้วก็สุดท้ายมันจบลงแบบ happy ending แล้วก็ขอบคุณบอสค่ะที่ให้บอส choice <laughs> ขอบคุณค่ะ
ครับผม ไปต่อกันที่ด้านโน้นบ้างนะครับ บอสบอกว่าได้พรีเซนเตอร์แล้ว แต่เดี๋ยวค่อยบอกว่าเป็นอะไร หลักล้านด้วย ว้าวอ่ะครับผมเชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะ เกตวรีพรบดีมิสแกรนด์แพร่แล้วก็มิสแกรนด์ไทยแลนด์อุ้ย <laughs> รอง รองอันดับสี่มิสแกรนด์ไทยแลนด์สองพันยี่สิบสามค่ะ ก็ หนูมาแน่มิส
ในอนาคต ว่าที่มิสแกรนด์ไทยแลนด์
มาในมาในนามมิสแกรนด์ภูเก็ตค่ะ จะมามงไทยแลนด์ อ่ะหนูก็รู้สึกตื่นเต้นไม่หาย วันนี้ดีใจแล้วก็จะบอกว่าสู้ด้วยตัวเอง แล้วก็สู้กับทีมมาตลอด ขอบคุณทุกแรง support ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณพี่ณวัฒน์ที่ให้โอกาสหนู ขอบคุณที่ให้โอกาสเด็กคนหนึ่งผู้หญิงคนหนึ่งได้ทำหน้าที่นางงามแล้วก็ได้ทำหน้าที่ลูกที่ดี หลังจากนี้หนูก็จะเก็บเกี่ยวประสบการณ์แล้วก็อยากจะฝากทุกคนนะคะ ติดตามพัฒนาการของเกดไปเรื่อยๆ บอกเลยว่าร่วมงานกับองค์กรมิสแกรนด์ก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณน้องเกดครับ ต่อไปขอเชิญน้องสแตมครับ ทางด้านโน้นครับ
ค่ะก็สวัสดีค่ะ สแตมทานตะวันจิตตีรักมิสแกรนด์ลพบุรี สองพันยี่สิบสาม แล้วก็รองอันดับ ห้า นะคะมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสาม ค่ะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณปะปานวัฒน์นะคะ ที่มอบโอกาสให้กับเด็กคนนี้นะคะ ได้ขึ้นมายืนบนเวทีนี้ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสาม ทุกคนนะคะ ที่คอยให้คำปรึกษาแล้วก็ให้คำแนะนำตลอดเลยนะคะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะ รวมถึงขอบคุณชาวด้อมนะคะที่ support แล้วก็รักสแตมมากๆเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืม support ไปอีกเรื่อยๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมมากดสั่งซื้อสินค้าที่ตะกร้าด้านล่างด้วยนะคะ
ยังไม่ลืมที่จะขายของนะครับ ไปกดตะกร้ากันด้วยเชิญคนต่อไปได้เลยครับ
ค่ะก็ในส่วนของเอิญนะคะก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจในตัวเองมากๆ คือจริงๆต้องบอกว่าผ่านงานวงการบันเทิงมาค่อนข้างเยอะ แต่ว่าการประกวดนางงาม การมาประกวด Miss Grand Thailand เนี่ยเป็นประสบการณ์ใหม่ที่คิดว่าไม่น่าจะหาได้จากที่ไหนอีกแล้ว ได้ฝึกความอดทนนะคะ แล้วก็ได้รู้ว่าเอ่อร่างกายของเราเนี่ยมันไม่มี limit จริงๆ มันสามารถไปต่อได้มากกว่านี้นะคะ แล้วก็ดีใจมากๆที่ในวันนี้นะคะ ได้เป็นหนึ่งในทีม Miss Grand Thailand ค่ะ
เชิญคนต่อไปได้เลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะไผ่หลิวนะคะ รองอันดับห้า Miss Grand Thailand ค่ะ ก็บอกได้เลยว่าตื่นเต้นมาก แล้วก็ที่สำคัญก็คือแอร์หนาวมาก <laughs> แอร์หนาวมาก แล้วก็ที่ผ่านมาก็คือพยายามทำเต็มที่แล้วนะคะ ก็ต้องขอบคุณพี่ณวัฒน์ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคน ทีมงานทุกคนนะคะ ที่ให้โอกาสพี่หลิวได้มายืนอยู่ตรงนี้ ได้มาอยู่ในตำแหน่งนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆ แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะคะ
ครับผมเชิญน้องสแน็คครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สแน็ก อัจฉรีย์ศรีสุข มิสแกรนด์เลย และรอง รองอันดับสาม มิสแกรนด์ไทยแลนด์นะคะ ก็จริงๆ วันนี้ไม่รู้จะพูดอะไรจริงๆ ขอบคุณทุกๆ คนมากๆ ที่รัก แล้วก็เอ็นดู แล้วก็ให้โอกาสเด็กคนนี้นะคะ ที่สำคัญเลยเมื่อวานโดนแม่นาไล่ออกจากบ้านแล้วก็ขอบคุณป๊านะคะ ขอบคุณป๊าป๊าณวัฒน์มากๆ ที่รับเด็กคนนี้มาอยู่บ้านด้วยนะคะ ไม่งั้นต้องนอนข้างถนนแน่เลยนะคะก็หลังจากนี้จะพยายามทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดค่ะ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ ที่คอยให้กำลังใจ คอยเชียร์ คอย support อยู่ตลอดนะคะ แล้วก็หลังจากนี้ก็ฝากรักแล้วก็เอ็นดูเด็กคนนี้ไปเรื่อยๆด้วยนะคะ
เชิญน้องพิมพ์ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะพิมพ์นะคะ เสียงเป็นชายแท้มากเลยตอนนี้ อยากขอบคุณพี่ณวัฒน์มากๆเลยนะคะ ที่ให้พิมพ์ทะลุมาถึง top สามได้ หนูจะทำดีที่สุดเลยนะคะ เพื่อแบบตอบแทนโอกาสที่พี่ณวัฒน์ให้มานะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆทีมงานมิสแกรนด์ทุกคนนะคะ พี่แชมป์แล้วก็พี่ๆหลังบ้านทุกคนเลย ที่คอยให้คำแนะนำนะคะ แล้วก็เอ็นดูหนูหนูสัญญาหนูจะส่งการบ้านตรงเวลาตลอดไปค่ะ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนมากๆเลยนะคะ ที่คอยถ่ายรูปคอยทำข่าวให้ แล้วก็หลาย ๆ คนคอยมาแนะนำพิมพ์ให้พิมพ์ปรับปรุงอะไรบ้าง ไม่ว่าพี่ณวัฒน์พี่ทีมงานแล้วก็พี่นักข่าวให้พิมพ์ปรับปรุงอะไรพิมพ์พร้อมที่จะทำหมดเลยค่ะ มาพิมพ์เลยได้ไปถึง top สามอย่างนี้ ขอบคุณพี่ๆแล้วก็ทุกๆคนมากๆจริง ๆ นะคะ
ขอบคุณครับ น้องเทียครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เทียทวีไพเจพันธ์รองอันดับหนึ่ง Miss Grand Thailand นะคะ ก็ดีใจมากเลยนะคะ แล้วก็รู้สึกภูมิใจในตัวเองมาก ๆ ที่สามารถข้ามความกลัวแล้วก็อุปสรรคหลาย ๆ อย่าง หลาย ๆ คนก็คงทราบกันดีว่าการเป็นนางงามเนี่ยมันไม่ได้เป็นอะไรที่ง่ายนะคะ มันทำให้เราฝึกฝนถึงความอดทน ความเป็นนักสู้โอ้โห หลังจากนี้ก็คือทุกคนกรีดมือก็คงเป็นเลือดแบบแกรนเท่านั้น แล้วก็โหจะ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 ก็คงเข้าใจ
แหละว่าแบบโอ้โหสุดยอดมากเลยนะคะก็อยากจะขอบคุณทีมภูเก็ตมากๆเลยนะคะ ที่วางไว้ใจเทียให้เป็นตัวแทนหมู่บ้านนะคะแล้วก็อยากจะขอบคุณพี่ณวัฒน์ด้วยนะคะ ที่ให้โอกาสกับหนู แล้วหนูจะเต็มที่กับตำแหน่งนี้แล้วก็จะเต็มที่กับหน้าที่ของหนูนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับผมและขอเชิญ Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสาม ครับน้องอุ้มครับ
สวัสดีค่ะทุกคน ก่อนอื่นเลย ต้องขอขอบคุณพี่ณวัฒน์มากๆนะคะ ขอบคุณทุกทุกคนมากๆที่ไว้ใจเลือกให้อุ้มกลับมายืนอยู่ตรงนี้ มันเหมือนการได้กลับบ้านแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม จากตอนแรกที่ใจเราเสียไปแล้ว แต่ตอนนี้คือใจมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมที่จะทำงานนะคะ พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างกับองค์กร พร้อมที่จะเดินไปกับพี่ณวัฒน์เดินตามหลังเดินไปข้างๆกับทีม สองพันยี่สิบสอง พร้อมค่ะ แล้วก็ขอบคุณด้อมลูกคุณหนูมากๆนะคะ ทุกๆคนเป็นนางงามคนเดียวเลยมั้งคะปีนี้ที่ พี ดี เกือบ สองหมื่น คนเลย ช่วยกันส่งจนได้มงใหญ่ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณทีมทีม ทีมพี่เลี้ยง ทีมช่างเสื้อผ้าหน้าผมทุกคนเลยที่พร้อมที่จะ support อุ้มในทุกๆกิจกรรม หลังจากนี้ได้มงแล้วนะคะ Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสาม สัญญาว่าจะปฏิบัติหน้าที่และทำหน้าที่เป็นตัวแทนประเทศไทยให้เต็มที่ที่สุด และพร้อมที่จะหาเงินไปกับบอสทุกวันแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณน้องอุ้มนะครับเอาละครับและต่อไปครับขอเสียงปรบมือให้กับนะครับคุณณวัฒน์ อิสรไกรศีลครับ เรียนเชิญนะครับคุณณวัฒน์ด้านบนเวทีครับ
ก็สวัสดีนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านและ ท่านที่ชมอยู่ทางบ้านนะครับก็ การประกวด Miss Grand Thailand ปี สองพันยี่สิบสาม เสร็จสิ้นการประกวดลง เราได้ผลลัพธ์อย่างที่เห็นนะครับ สิ่งสำคัญเลยก็คือ การประกวดมันเป็นเพียงแค่กุศโลบาย ในการค้นหาและให้โอกาสคนผมว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญเพราะฉะนั้นไม่ว่าตำแหน่งใดก็ตามที่เราเห็นอยู่ข้างบนนี้ทั้งหมด เราไม่รู้ครับอนาคตอีกหนึ่งเดือน ใครจะไปได้ไกลกว่ากันใครจะประสบความสำเร็จกว่ากัน ใครจะสามารถหาเงินสร้างความมั่งคั่งให้กับชีวิตตัวเองครอบครัวมากกว่ากัน จากนี้ไปขึ้นอยู่กับพรสวรรค์ และก็ความอดทน แล้วก็จริต ซึ่งเราพูดกันภาษาชาวบ้านว่า Miss Grand Thailand หรือ Miss Grand International ของเราเป็นบริษัทมหาชน เพื่อเอาใจมหาชนเพื่อให้ได้ผลลัพธ์แบบมหาชน เพราะฉะนั้นเราจะไม่ได้หยุดอยู่กับ ห้องแคบๆความพึงพอใจส่วนตัว สิ่งสำคัญที่สุดเราต้องทำให้คนส่วนใหญ่ พึงพอใจแล้วก็ สร้างผลผลิตให้กับตัวเองและก็องค์กร ก็ขอให้น้องๆทุกคน